ผมจะมารีวิวแบตให้ดูนะ อันนี้คือ แบตเตอรี่ใส่ PCX นะ อันนี้มันเริ่มจะเสื่อมแล้ว สตาร์ทแบบว่ามีกระตุกบ้างละ แบบว่าติดติดบ้างหรือว่าไฟมันตกลงไปละ แต่อันเนี้ย มันยี่ห้อ FB ผมซื้อมามันอยู่ที่600กว่าบาท ก็เลยลองเปลี่ยนดู ไปซื้ออันใหม่มา อันนี้ ซื้อมาใหม่ แต่อันนี้มันประมาณ 350 360 บาท ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งอะ ขนาดเท่ากัน แต่ว่า เห็นไหม อันเนี้ยมัน 6.3 ความ ของ 6.3 แอมป์ แต่อันเนี้ย มัน 7 แอมป์ แต่ว่าค่าตัวนี้ 20 HR กับ แต่เนี้ย 10 HR ซึ่ง อันเนี้ยจะแรงกว่า แต่มันก็ผลิตในไทยเหมือนกัน อันนี้ก็ทำในไทย แต่แค่คนละยี่ห้อ แต่อันนี้ดีฝ่า ขนาดเท่ากัน อันนี้กล่องมันเขาก็ซื้อมามันก็ อันนี้ที่ซื้อมาใหม่นั่นเนี่ย Make in Thailand ก็จะ Honda CBR 150 คลิก 125 MAX แต่ว่า ก็ดูแล้วล่ะ อันนี้มันเป็นแบบแห้งเลย แต่อันเนี้ย เป็นกึ่งกึ่งน้ำ ถ้าเปิดฝามา มันจะมีตัวเติมได้ เท่ากัน ขนาดเท่ากัน ก็ ลองเทียบดู แล้วก็ดูราคาว่า อันไหนเดี๋ยว แต่อันเนี้ยผมใช้ได้หลายปีนะ ซึ่งอันใหม่นี่ยังเดี๋ยวจะลอง แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ